สวัสดีครับอาจารย์บุรินทร์ บรรทวงศ์สาขาวิชาการตลาดดิจิทัลครับ ในคลิปนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ตราสินค้าและการบริการครับ แต่เราจะมาพูดกันในหัวข้อบรรจุภัณฑ์และ ฉลากครับ เรามาถึงหัวข้อที่ 4 แล้วนะครับ ตั้งแต่แนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การจัดการผลิตภัณฑ์ตราสินค้า และเราก็มาถึงบรรจุภัณฑ์และฉลาก ฉะนั้นบรรจุภัณฑ์และฉลากถามว่าสำคัญอย่างไรครับ ตราสินค้าก็สำคัญถูกไหมครับ นะครับ สร้างมูลค่า นะครับ ให้กับสินค้าเป็นทรัพย์สิน นะแต่บรรจุภัณฑ์และฉลากล่ะครับ สร้างมูลค่าให้กับสินค้าได้ไหม สร้างได้ครับ บรรจุภัณฑ์ที่เหมาะกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ก็จะทำให้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมั่นใจ ในการ ซื้อสินค้าเราไปใช้ ฉลาก ที่ถูกต้อง ที่เหมาะสม กับ ผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมาย ผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายก็จะใช้เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจซื้อสินค้าณจุดขายเหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นบรรจุภัณฑ์และฉลากนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งของผลิตภัณฑ์ นะครับให้มาดูครับว่า บรรจุภัณฑ์และฉลากนั้น นะครับมีหน้าที่อะไร ต่อตัวผลิตภัณฑ์ หน้าที่อย่างแรกของบรรจุภัณฑ์ก็คือ ใช้ปกป้องผลิตภัณฑ์ฮะ ผมทำใช้เป็นรูปกล่องนะฮะเริ่มจากรูปกล่องที่แบบธรรมดาธรรมดาก่อนนะครับ เอาไว้ บรรจุผลิตภัณฑ์เราเพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้ผลิตภัณฑ์เราเกิดความเสียหาย ในระหว่างขนส่ง ในระหว่างที่ขนส่งสินค้าจากผู้ผลิต จากต้นทางนะขนส่งมายัง ตัวกลางทางการตลาด ขนส่งจากตัวกลางทางการตลาดไปถึงมือผู้บริโภค โอเคครับบรรจุภัณฑ์ข้างนอกนะผมอาจจะเรียกว่าง่ายๆว่ากล่องข้างนอกก็ได้นะ บรรจุภัณฑ์ข้างนอกอาจจะเป็นรอย นะครับ อาจจะถูกกระแทกแต่สินค้าข้างในต้องปลอดภัยถูกไหมครับ ผลิตภัณฑ์ข้างในต้องปลอดภัย ถึงมือผู้บริโภคแล้วต้องไม่ริ้วไม่มีรอยนะฮะ นั่นคือหน้าที่อย่างแรกของ บรรจุภัณฑ์ หน้าที่อย่างที่สองของบรรจุภัณฑ์ก็คือ เมื่อผลิตภัณฑ์เราถูกบรรจุ นะไปในบรรจุภัณฑ์แล้วเนี่ย เวลาลูกค้านำไปใช้ต้องเปิดสะดวกด้วยครับโอ้โหเราเคยไหมครับ โอ้โหผมเคยมีปัญหา เปิดขวด เอาว่าเปิดขวดน้ำมันพืชนะฮะ ผมก็แปลกใจนะทำไมไม่ออกแบบการเปิดขวดน้ำมันพืชให้มันง่ายๆฮะ บางทีต้องเอามีดงัดอย่างเงี้ยครับ นะการเปิดขวดน้ำปลาอะไรเงี้ยครับหรือเปิดขวด เปิดบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆครับโอ้โหมีขั้นตอนมีอะไร หลายอย่างคือผู้ผลิตเนี่ยครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ตาม บางทีความตั้งใจดีนะเขาอยากจะปกป้องผลิตภัณฑ์ให้ปลอดภัยที่สุดในโลกอ่ะนึกออกไหม นะครับ แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่า เมื่อผู้บริโภคจะใช้งานแล้วต้องสะดวกในการใช้งานด้วยครับ นะครับและ นะครับนอกจากสะดวกในการใช้ต้องสามารถรักษาคุณค่าของผลิตภัณฑ์ข้างในด้วยครับ ผมยกตัวอย่างอันนี้ครับผมชอบมากครับบรรจุภัณฑ์ อาหารอันนี้ครับเราเรียกว่าโอนิกิริใช่ไหมครับ มันออกแบบดีมากๆครับดียังไงครับ เขาบอกว่าข้าวปั้นนี่นะครับ ข้าวปั้นเนี่ยที่ห่อสาหร่ายครับ สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าปกติอะครับถ้าเราทำข้าวปั้นแล้วเราก็ห่อสาหร่ายไปเลยอย่างเงี้ย มันก็ทำให้สาหร่ายมันไม่กรอบครับ สาหร่ายมันโดนความชื้นจากข้าว มันก็นิ่มครับมันก็ไม่กรอบมันก็ไม่อร่อย นะเขาก็เลยทำไงครับเขาก็เลยห่อแยกแต่อยู่ในบรรจุภัณฑ์เดียวกันนะครับแล้วก็พอลูกค้า จะ รับประทานก็นะครับดึง นะครับมันดึงพลาสติกออกมาปุ๊บแล้วก็ สาหร่ายกับข้าวก็ไปอยู่ติดกัน นะก็เป็นข้าวห่อสาหร่าย ที่สาหร่ายหอมกรอบ นะและข้าวก็นะข้างในก็นิ่มอร่อย นะครับ เนาะแกะใช้งานสะดวกแกะใช้งานง่าย หน้าที่ที่3ของบรรจุภัณฑ์ก็คือเรื่องของการสื่อสารและการตลาดครับ แน่นอนครับบรรจุภัณฑ์ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะครับ บรรจุภัณฑ์ยังทำหน้าที่เขาเรียกว่าเป็นพนักงานขายเงียบด้วยครับ เขาเรียกเป็นพนักงานขายคือคนขายไม่ต้องพูดอะไรครับ เราเห็นบรรจุภัณฑ์นี่เราก็รู้แล้วว่ามันคือสินค้าอะไร แล้วมันจะบอกอะไรกับเราอย่างเช่นมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุที่ย่อยสลายง่ายนะครับ นะ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยก็มีสีสันสดใส อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เขาเรียกว่า สำหรับผู้สูงอายุก็จะเป็นไงครับ ก็จะถือง่าย แกะง่าย นะครับเหมาะสำหรับมือของผู้สูงอายุ ขนาดไม่ใหญ่มากนักเห็นไหมครับนี่คือการสื่อสารทางการตลาด ว่าบรรจุภัณฑ์นี้สินค้าข้างในมันเหมาะกับใคร นั่นเป็นหน้าที่ของบรรจุภัณฑ์นะเฮ้ยต่อมาครับผมก็จะให้เห็นว่านวัตกรรมของบรรจุภัณฑ์ใน สมัยนี้ครับ มันมีนวัตกรรมอะไรบ้างคร่าวๆนะครับ 1 บรรจุภัณฑ์ที่รักสิ่งแวดล้อม คือใช้แล้วต้องย่อยสลายง่ายไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมครับ เนี่ยครับปกติ บรรจุภัณฑ์ที่บรรจุพวกของเหลวต่างๆมันก็มักจะต้องเป็น ขวดแก้วเป็นขวดพลาสติกใช่ไหมครับที่ย่อยสลายยากมากครับ หรือเอาไปรีไซเคิลก็เกิดกระบวนการรีไซเคิลที่สิ้นเปลืองพลังงานและเกิดของเสียตามมามากมาย คืออนุรักษ์อย่างหนึ่งแต่ไปสร้างปัญหาอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็เกิดบรรจุภัณฑ์ที่รักสิ่งแวดล้อมก็คือ ไม่ต้องเอาไปย่อยสลายครับทิ้งแป๊บเดียวมันก็สลายแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าบรรจุภัณฑ์รักสิ่งแวดล้อม บรรจุภัณฑ์นวัตกรรมต่อมาในสมัยนี้ก็เขาเรียกว่าบรรจุภัณฑ์อัจฉริยะครับ ส่วนใหญ่เอาไว้บรรจุของสด แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่า ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างในอาหารที่อยู่ข้างในสดสะอาดปลอดภัย นะครับผมยกตัวอย่างเช่นบรรจุภัณฑ์ที่บรรจุ ปลาแซลมอนอันนี้ครับ เขาจะรู้ว่าปลาแซลมอนสดหรือไม่สดเนี่ยเขาดูที่อุณหภูมินะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแค่ฉลากบอกว่าหมดอายุวันไหนอันนั้นยังไม่อัจฉริยะพอครับ แต่ถ้าเกิดใช้อัจฉริยะก็ต้องมี indicator ที่จะบอกผู้บริโภคว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงของผลิตภัณฑ์ข้างในอย่างไรถึงยังอยู่ในเรียกว่าความสดอยู่ก็ดูที่อุณหภูมิครับ นะครับก็มีเทอร์โมมิเตอร์ตัววัดอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ครับ อาจจะแพงหน่อยแต่ ผู้บริโภคซื้อปลาแซลมอนนะครับ เขาพร้อมจ่ายเขายินดีจ่ายถ้าเขาได้ผลิตภัณฑ์คุณค่าคือเขาต้องการของสด นะครับแพงหน่อยจ่ายแต่ขอให้สดก็ มีตัวบอกความสดตรงนี้ครับ นวัตกรรมที่3นะครับเราเรียกว่านวัตกรรมบรรจุภัณฑ์ Active และ Intelligent นะมันฉลาดอย่างไรครับ เนาะเขาเรียกว่าถุงหายใจได้นะเอาไว้บรรจุของสดเหมือนกันครับ นะหรือบรรจุของเขาเรียกว่าที่ทำให้กรอบอะครับงั้นของจะกรอบได้เนี่ยเขาก็อาจจะต้องอัดไนโตรเจนหรือว่าใส่ออกซิเจนเข้าไปครับ ทำให้ของข้างในมันคงความสดความใหม่ ความกรอบอันนี้เรียกว่า บรรจุภัณฑ์ Active นะปรับสภาพตาม อากาศแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างในนะเรียกว่า บรรจุภัณฑ์ Active และ Intelligent นะมาดูครับ ฉลากมันมีกี่ประเภทกันแน่นะครับแล้วผมก็แบ่งให้ดูง่ายๆนะครับมีอยู่3ประเภทหลักๆก็คือ 1 ฉลากประเภทบอกข้อมูลผลิตภัณฑ์ นะ ผมยกตัวอย่างเช่น นะครับฉลาก ที่บรรจุ นะครับฉลากที่ ปิดไว้สำหรับบรรจุภัณฑ์อาหาร เขาก็จะบอกอะไรครับผู้บริโภคอยากรู้อะไรล่ะ นะข้อมูลนี้ก็ต้องบอกว่าผู้บริโภคอยากรู้อะไร1ชื่อและ2น้ำหนัก3ปริมาณ ถ้าเป็นอาหารก็ต้องบอกว่าอยากรู้ว่า มันมีสารอาหารอะไรอยู่ข้างในนั้นบ้างให้พลังงานเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นฉลากที่บอกผลิตภัณฑ์อาหารก็จะมีครับว่า มีน้ำตาลมีคอเลสเตอรอลเท่าไหร่มีน้ำตาลเท่าไหร่มีแป้งเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับกี่กรัมกี่กรัมก็บอกมันผู้บริโภคจะอ่านหรือบางทีถ้าข้อมูลมันเยอะ ผู้ผลิตอาจจะเพิ่ม QR code เข้าไปครับว่า ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตที่ไหน ผู้บริโภคก็สแกนดูครับผลิตภัณฑ์ผลิตที่ไหนผลิตอย่างไร อย่างเงี้ยครับ เพราะบางทีเราไม่สามารถใส่ข้อมูลทุกอย่างลงไปใน บนกล่องบรรจุภัณฑ์เล็กๆได้นะครับก็ใช้ QR code ช่วยครับใช้เทคโนโลยีช่วย ผลิตภัณฑ์ขอโทษครับฉลากแบบที่2เขาเรียกว่าฉลากเพื่อส่งเสริมการขาย เป็นฉลากที่กระตุ้น ให้ผู้บริโภคเกิดการซื้ออย่างเช่นนะครับ1แถม1นะครับลด 15% เอาสำคัญคือฉลากนี้ต้องแปะไว้บนบรรจุภัณฑ์เลยนะครับ เพื่อให้ผู้บริโภค รู้ชัดเจนว่า ผลิตภัณฑ์นี้ นะครับสินค้านี้ นะครับมีการส่งเสริมการขายอย่างไรลดแลกแจกแถมเพิ่มปริมาณอย่างไรครับ เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคซื้อ ฉลากแบบที่3เราเรียกว่าฉลากเพื่อรับรองคุณภาพ นั้น เรื่องรับรองคุณภาพเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งครับที่เราจำเป็นจะต้องมีและบอกกับลูกค้าถ้ามีแล้วไม่บอกลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเรามีดีอย่างไรถูกไหมครับนั้นฉลากก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่เราใช้บอกใช้สื่อสารกับลูกค้าอย่างเช่น ถ้าเป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเราต้องมีอย.ใช่ไหมครับแต่พอเรามีอย.ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่บอกลูกค้าเหรอหรือถ้าเราจะบอกลูกค้าเราจะบอกไงครับเราก็ต้องพิมพ์ไปบนฉลากใช่ไหมครับว่าผลิตภัณฑ์เราผ่านมาตรฐานอย.ปลอดภัยครับ ลูกค้ามั่นใจ ลูกค้ากล้าซื้อ แล้วลูกค้า เห็นอย.เห็นฉลากอย.ก็ ไงครับ ยอมซื้อในราคาที่สูงขึ้นมอก.ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม นะครับหรือแม้กระทั่ง ถ้าเป็นอาหารเนี่ยอาหารก็ปลอดภัย อาหารอินทรีย์นะครับฮาลาล HPCCP นะครับ หรือ ผู้ผลิต นะครับโรงงานของเราได้รับมาตรฐาน ISO อะไรที่เป็นมาตรฐาน ที่เราได้รับรางวัลเราก็สามารถใส่ลงไปในฉลากแต่ สำคัญก็คือว่า คุณภาพหรือฉลากที่เราใส่ลงไปนั้นต้องเป็นสิ่งที่ลูกค้าให้คุณค่าด้วยครับ งั้น การออกแบบฉลากที่ดี คือบอกในสิ่งลูกค้ากลุ่มเป้าหมายอยากรู้ครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ นะครับเรื่องของบรรจุภัณฑ์และฉลากนะครับก็ น่าจะทำให้พวกเราได้ เห็นภาพได้กว้างๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ